พลทหารปริวัติมีมานะที่บาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดบริเวณพลานยาวด้านอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวานนี้ยังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุรินทร์หลังจากทีมแพทย์ได้ทำการผ่าตัด นายแพทย์ชวมัยสืบนุการผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์เปิดเผยว่าผู้บาดเจ็บเสียเลือดจำนวนมากแต่ว่าทีมแพทย์พยาบาล ได้ผ่าตัดช่วยเหลืออย่างเต็มที่ตอนนี้อาการดีขึ้นเป็นลำดับแต่ยังต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะนอกจากขาซ้ายขาดแล้วขาขวาก็บาดเจ็บค่อนข้างหนัก สำหรับพลทหารปริวัติเป็นชาวจังหวัดอำนาจเจริญล่าสุดมีรายงานว่าเมื่อช่วงเช้าแม่ของพลทหารปริวัติเข้าเยี่ยมแต่เกิดอาการช็อกเพราะว่าป่วยเป็นพาร์กินสันอยู่ด้วยนะคะแพทย์ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเช่นกัน ส่วนบรรยากาศตามแนวชายแดนด้านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เช้านี้ค่อนข้างเงียบเหงาค่ะร้านค้าเปิดหน้าร้านกันตามปกติก็จริงแต่ประชาชนยังกังวลว่าอาจจะเกิดการปะทะรอบ3แต่จะเกิดขึ้นช้าเร็วไม่อาจคาดเดาได้ชาวบ้านเขาก็เตรียมพร้อมอพยพกันตลอดเวลา หลังจากพบการยั่วยุจากฝ่ายตรงข้ามอยู่บ่อยครั้งก็ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจประกอบกับกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูลรักษาการนายกรัฐมนตรีประกาศว่าถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะยกเลิก MOU 44 ที่กัมพูชากับไทยได้ทำไว้เนื่องจากมีการอ้างสิทธิ์ทางทะเลก็ทำให้สถานการณ์ชายแดนเริ่มตึงเครียดอีกครั้ง นายจตุรมงคลทองแม้นชาวตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์บอกว่าถ้าไทยเสียผลประโยชน์จากการทำ MOU ก็ควรยกเลิกส่วนการยั่วยุของฐานกัมพูชาเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อนำไปสู่การปะทะรอบ3ซึ่งชาวบ้านตามแนวชายแดนก็พร้อมอพยพแม้จะลำบากก็ตามค่ะ